สวัสดีครับผม สวัสดีคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน สวัสดีช่อง YouTube นะครับผมแฟน YouTube ของครูธรรมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ จะมาในเรื่องของการสร้างโฆษณาใน LINE Ad Platform นะครับผมหรือใน Lab นะครับผมนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับผมก็ฝากกดตรงนี้ครับ รับข้อมูลดีๆนะครับผมฝากกดติดตามเพจครูธรรมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ครูธรรมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ กดเพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนคลิปของครูธรรมนะครับ เวลาครูธรรมได้อัพคลิปดีๆนะครับ ก็จะได้รับรู้ก่อนใครนะครับผมมีเทคนิคดีๆ ก็จะรู้ก่อนใครเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือการสร้างกลุ่มโฆษณาไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาในหน้าของการสร้างโฆษณาแล้วนะครับผมก็คือจะจบแล้วนะครับในเรื่องของเอ่อการทำโฆษณาในเรื่องของเอ่อการเข้าส่งคนเข้าเว็บนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือแค่หัวข้อจุดประสงค์เดียวนะผมมันมีหลายจุดประสงค์มากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามไป อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมอ่ะมาที่จุดประสงค์การเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ได้นะครับ แก้แก้ชื่อแคมเปญแก้อะไรได้หมดเลยนะครับผม แต่ผมไม่แก้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อโฆษณานะครับ อาจจะแก้เป็นเอ่อเป็นภาพภาพที่นอนนะสมมตินะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องเทสว่าเฮ้ยอันไหนเข้าถึงได้ดีกว่า คล้ายๆกับ Facebook นะครับ อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าผมจะเทสนะครับ ว่าเฮ้ยภาพไหนการเข้าถึงดีกว่านู่นนี่นั่นนะครับอ่ะทีนี้พอตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ สถานะก็ต้องเป็นพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบของโฆษณานะครับ จะมี สาม รูปแบบนะครับ อย่างที่บอกตอน อี พี ที่แล้วนะผม อี พี ที่สร้างแคมเปญนะครับ ว่าจะแต่ละจุดประสงค์เนี่ยมันมีรูปแบบโฆษณายังไงบ้าง ใน อี พี เนี้ยเอ้ยในจุดประสงค์เนี้ยนะครับ ก็คือการเข้าชมเว็บไซต์เนี่ยนะครับจะมี สาม รูปแบบนะครับ มันก็คือแบบรูปภาพเดียวนะครับ รูปภาพสไลด์ แล้วก็รูปขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งรูปขนาดเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยจะทำนะครับ เพราะว่าผมจะทำอันนี้นะครับ แล้วมันจะได้ตัวอย่างทั้ง สาม ตัวอย่างเลยนะครับผม โอเค มาที่รูปภาพเดี่ยวนะครับ เราก็เลือกรูปภาพนะครับ ซึ่งในในเนี้ยนะครับ จะสามารถที่จะสร้างสมมุติว่าคุณแบบไม่มีรูปภาพเจ๋งๆนะครับ คุณสามารถที่จะสร้าง สร้างรูปภาพได้โดยแบบง่ายๆนะเดี๋ยวผมค่อยว่าใน อี พี ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการ create นิดนึงนะผมมันคือเป็นรูปภาพแบบดีๆเลยนะครับ โอเค เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราเลือกกดรูปตรงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่เราเคยอัพไว้เรียบร้อย ถ้าเราเคยทำมันจะมีประวัติอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็ต้องหารูปนะครับผมเดี๋ยวผมหารูปก่อนนะครับ คือรูปภาพนะครับ ต้องทำตามกฎของเขาเลยนะครับ ก็คือขนาดร้อยยี่เอ่อพันสองร้อยคูณหกสองแปดพิกเซล หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบพิกเซล เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งกับ สิบสอง สิบหกต่อเก้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้ผมไม่มีรูปอ่ะสิ <laughs> เพราะว่ามันจะต้องทำให้ขนาดนี้อ่ะเอานี้เรามาที่นี่เลยละกันสร้างรูปเลยนะครับ ผมง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปต่อ อี พี ต่อไปละนะครับ มากดที่ Creative Lab นะครับ ตรงนี้ตึ้งนะครับ อี พี นี้น่าจะยาวนะครับ กดคำว่าเริ่มใช้นะครับ Creative นะครับ อันนี้คือผมทำไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คืออีกตัวโฆษณาหนึ่งนะครับ โอเค ให้เรากดสร้างใหม่นะครับ เพราะผมจะทำโฆษณาที่นอนนะครับ ก็กดสร้าง Creative นะครับ เราเลือกเทมเพลตได้นะครับ คือเราแบบว่า เลือกเทมเพลตได้นะครับผม กดที่แนะนำนะครับ เราก็จะเลือกอะไรที่มันเหมาะกับสินค้าเรานะครับ อะไรดีเอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีสามารถเลือกตรงนี้ได้ ฟิลเตอร์ ตรงนี้นะครับ ว่าจะเอาประเภทของอะไรนะครับผม การศึกษาดูซิความสวยความงามชีธุรกิจ แฟชั่น เอาทั้งหมดเลย โอเค แล้วก็กดฟิลเตอร์เสร็จสิ้น เขาจะ generate แพทเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เทมเพลตที่เกี่ยวข้องให้นะครับ ลืมไปนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ ยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพราะว่านี้มันเป็นเมื่อกี้มันเป็นของ อีกสินค้าหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นที่นอนเด็ก โอเค เรากดคำว่าเริ่มใช้นะครับ อ่าผมก็ใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับผม เราสามารถที่จะ เลือกได้นะว่าเราจะเอา อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับหนึ่งตรงนี้นะครับ เราต้องทำสองสองครั้งเลยนะครับอันนี้เราเลือก template ก่อนว่าเราจะเอา template อะไรนะครับ สมมุติเอา เอามันให้หมดเลยไหม เอาแค่นี้นะครับ ญี่ปุ่นไต้หวันเอาให้หมดเลยนะครับโอเค อ่ะเมื่อเราแบบว่าเลือกดูแล้วเราก็มาดูว่า template เราอันไหนที่มันแบบว่าพอที่จะ ไปด้วยกันได้นะครับเอาไหนดี ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกนะครับ ไม่ใช่กดผิด ผมเอาขอดูนิดนึงก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไร หาไม่เจอ เอาอะไรดีนะ เอานี้แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกมารูปแบบไหน โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เราสามารถแก้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น เอาตรงนี้ก่อนนะครับจะเป็นมีเดียหมายถึงว่าเราสามารถอัพรูปลงไปได้สมมุติผมจะอัพรูปที่นอนของผมไปนะครับปึ้ง อ่ะผมจะอัพรูปที่นอนไปผมคลิกตรงนี้ตึ้งผมเอาโหลดจากคอมมานะครับอ่า โอ้มันไม่เป็นพื้นในนี่ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร เราลบตรงนี้ออกนะครับนี่นะครับคลิกของเขาออกไป นะครับแล้วเราก็ลบ ตรงนี้ ลบไปเอาที่นอนเรามาใส่ จริงๆมันจะต้องตัดให้มันแบบว่า ไม่มีไอ้นี่เนาะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างแล้วกัน นะครับปึ้งเพราะว่า จริงๆมันต้องทำใน Photoshop นะครับ อ่าตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะ อะไร คลิกๆนะครับแก้ได้นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นที่นอนเด็กอนุบาลนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน แก้ได้นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน อ่าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เลือกฟอนต์นะครับพวกเนี้ยข้อความตรงนี้เห็นไหมครับเทคตรงนี้จะเปลี่ยนให้ใส่โลโก้เห็นคำว่าโลโก้ตรงนี้ไหมครับเราสามารถใส่โลโก้ได้นะครับว่าสมมติว่าเราจะอัพรูปใส่โลโก้เข้าไป นะครับว่าเป็นอะไรเราก็ต้องทำเป็น พี เอ็น จี ก่อน นะครับ อ่ะสมมติผมเลือกเป็นโลโก้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ทำเป็นเล่นๆนะครับเราต้องลบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าโลโก้มันใส่แค่ได้โลโก้เดียวเราลบโลโก้ของเขาไปก่อนแล้วเราก็คลิกตรงนี้ ขึ้นมา อ่าเป็นโลโก้เรา ลดขนาดได้หมดเลยนะครับ เอามาไว้อยู่ตรงนี้ จะดีกว่าไหม อันนี้คือทำเล่นๆนะ ไม่จริงจังนะครับผมผมไม่ค่อยมีหัวทางด้าน create สักเท่าไหร่ อ่ะ นะครับผมตรงนี้อาจจะ คลิก ตรงนี้นะครับ สี่ร้อย สามสิบนะครับ ตรงนี้เป็นบาทนะครับ อ่ะ นะครับ ส่วนสีนะครับเราเลือกได้นะครับเราคลิกที่ วัตถุก่อนนะครับแล้วเราก็ เลือกสีตรงนี้เห็นไหมคลิกที่วัตถุก่อนนะแล้วเราก็เลือกสีตรงนี้ฟอนต์เปลี่ยนได้หมดเลยนะขนมขนาดเปลี่ยนได้หมดนะครับผมจะสีแดงเห็นไหมครับเปลี่ยนละเห็นไหม ตรงนี้อาจจะเป็นตัวหนังสือเรียกอะไรได้หมดเลยนะครับ จริงๆตรงนี้มันต้องตัดให้มันเป็นอันนี้อย่างเดียวนะครับ สักครู่นะครับขออนุญาตทำแล้วทำให้มัน โอเคเลยเนาะ เราสอนวิธีการ ทำ อันนี้แบบเร็วๆภายในหนึ่งนาทีนะครับ ตัด พื้นหลังออกนะครับผมมาที่ remove dot bg นะครับแล้วเราก็อัปโหลดรูปไป เราเลือกรูปก่อนนะครับ อันนี้มันจะสวยไหมเนี่ย มามาแล้ว แล้วเราก็กดดาวน์โหลดถึง มันไปอยู่ไหนเนี่ย มาต่อกันต่อนะครับ ลบออก ฟืบ เอาใหม่นะครับอัปโหลดมีเดียนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ หนึ่งรูป ไม่รู้อัพได้ทีละอันหรือเปล่า สองรูปสามรูปได้หมดเลย ปึ้ง เราก็กด มาแล้ว มา นี่ครับได้แล้ว เราจะทำให้มันเอียงได้หมดเลยนะครับ ค่อยมาแต่ง ปึ้ง ปึ้ง นี่สอนทำรูปเลยนะเนี่ย ไม่ค่อย create เลย เราจะทำให้แบบว่ามันขึ้นแบบว่าเรียกว่าอะไรฮะส่งไปข้างหน้าส่งไปข้างหลังเนี่ยดูนะ ส่งไปข้างหน้า ส่งไปข้างหลังเห็นไหมครับได้หมดนะครับแล้วแต่เราจะ อันนี้เลยนะครับผมอ่ะ โอเค ได้อยู่มั้งเนี่ย ผมไม่ค่อยมีหัวทางด้านศิลป์นะครับ อ่า อันนี้นิดนึง ตรงนี้คุณเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับผม อันนี้คือ เอ่อ เส้นขอบนะครับ จะเอาเป็นขอบอะไรก็ได้ ขอบแดง ขนาด นะครับ ก็จะเป็นข้างหน้าขอบอะไรดี ขอบดำ ไม่เอาขอบเหลือง ส้ม ขอบจะได้แค่สี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ตรงนี้ใหญ่นิดนึงนะครับ ก็บวกตรงนี้เพิ่ม อ่า เห็นไหม ตัวนี้ก็ แล้วแต่เราเลยนะครับ ครอปเคิร์ฟอะไรได้หมดนี้คือเป็นเงา นะครับ ไม่ค่อยเห็นเพราะมันมืดนะครับ พื้นมันมืด เล่นแล้วแต่นะ ลองไปดู ลองเล่นดูนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคเนาะ พอละ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่ค่อยมีหัว โอเคครับ จากนั้นเรากดบันทึก เทมเพลตเป็นนะครับ ใส่ชื่อไป ก็กดตกลง แก้ไขได้นะครับผม เราจะแก้ไขก็ได้นะครับ สมมติเราจะแก้ไข อันนี้ แป๊บนึงนะ อ่ะ หลังปรับปั้มตั้งนานนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นพวกรูปทรงต่างๆ คุณก็เล่นไปนะครับ มันก็จะเป็น ผมเอาตรงนี้ผมเป็นวงกลมนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ ได้ครบทุกอย่างละ กดเทปนะครับ เมื่อกี้กดเซฟไปรอบนึงแล้ว ผมแก้ไขนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเซฟใหม่ คลิปนี้น่าจะยาวนะครับ <laughs> โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคำว่าเผยแพร่ไปยัง Creative นะครับ อ่ะ มันจะมีสองอย่างนะผมก็คือ เดี๋ยวเพิ่งให้ดูใหม่ อันนี้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ถ้าคุณจะเอาเป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ต้องมานั่งทำใหม่อีกนะครับผม อันนี้นะครับ ก็ผมเอา ผมไม่ทำดีกว่านะครับ ก็กดเผยแพร่ไป แล้วก็ไม่เอาอันนี้ไม่ใช้นะครับ <laughs> ก็กดตกลงนะครับ ภาพของเราจะไปอยู่ในตรง Creative นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งออกไปยังบริการนะครับ ตกลงนะครับ เลือกตรงนี้ก่อน ตกลงแล้วก็ปึ้ง โอเคนะครับ ตรงนี้บอกส่งคลิกคำว่าส่งออก ก็จะไปอยู่เรียบร้อยนะครับ ไปอยู่ตรงไหนนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ พอเราเลือกรูปนะ ตึง นี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เราก็เลือกไปเลย ตึง เพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้มันจะขนาดมันจะพอดีแล้วอะนะครับ ขนาดมันจะพอดีแล้ว เนี่ยมันจะขนาดเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ มันจะพอดีเลยนะครับผม ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรยุ่งยากใน Photoshop นะครับ เราก็แค่แต่งรูปไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาพิมพ์ตรงนี้ไปที่นอนเด็ก ใส่หัวข้อใส่ชื่อไปนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าเกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับตรงนี้คำอธิบายจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นะครับผม อ่ะ ตรงนี้ปุ่มนะครับก็เหมือนการเป็น call to action นะครับ ถ้าคุณคุณใน Facebook นะครับผมก็อันเดียวกันเลยนะครับ ผมเอาเป็นเลือกซื้อเลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเลือกซื้อเลยนะครับ เวลาเราสไลด์นะครับผมเราสไลด์ในหน้าไทม์ไลน์นะครับ ในไทม์ไลน์แชทนะก็จะเจอแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะมาดูนะครับนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับนี่คือตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองก็จะไปอยู่ตรงตรงไหนสักแห่งหนึ่งอาจจะเป็น Line Today อาจจะเป็น Line Man นะครับผมในตระกูลของ Line นะครับผมมันก็จะไปโผล่ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่บนหน้าแชทนะครับผมหน้ารายชื่อแชทของเราอะไรเงี้ยครับถ้าใครเคยเห็นนะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมก็อาจจะเป็น ลิงก์ Line Ad ก็ได้นะครับ ลิงก์ Line Ad หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรได้หมดนะครับผมก็คือให้มาสอบถามให้แอดไลน์อะไรเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาเป็น ทัก inbox ละกัน inbox face <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตรวจความเรียบร้อยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะว่ามันจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อ ad ยังไม่ run ถ้า ad run เราแก้แก้ไขไม่ได้นะครับ ต้องทำมาอย่างลูกเดียวเลยนะครับผมอันนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบภาพสไลด์นะครับ ถ้าคุณต้องการเป็นภาพสไลด์ก็เหมือนกันนะครับเลือกเอ่อคือรูปผมไม่มีอ่ะมันจะต้องเลือกรูปตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป สมมติอันนี้เป็นรูปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปสองรูปสองก็ไม่มีอ่ะสมมติเป็นรูปสองได้หลายรูปนะครับ ดูกันได้กี่รูป ได้ทั้งหมดสิบรูปนะครับใส่เข้าไป ปึ้งไม่มีละสมมติรูปสองก็เป็นนี้อีกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยไปสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ไปตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ไปเห็นไหมครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เหมือนกันรูปที่สองก็ใส่เหมือนกันนะครับ ก็คลิกรูปที่สามก็คลิกใส่รูป มีรูปเดียวนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ไปอีก นี่ก็ใส่ไปอีกนะครับ นี่คือทำให้ดูนะ ก็ต้องไปทำรูปเอาเองนะ มันก็จะสไลด์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เวลาแสดงผลก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้เขาเรียกว่า Carousel หรือว่า Carousel ของ Facebook อะนะครับผมได้เหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าดูก็คลิกมาคลิกตรงนี้ปึ้งนะครับ แล้วก็จะเด้งไปที่เว็บไซต์นะครับผม คลิกตรงนี้หรือคลิกตรงนี้ปุ๊บก็เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วที่เราฝังเอาไว้นะครับ โอเค กลับมารู้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย กลับมาที่รูปของเราอ๋อเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมผมทำเฉพาะรูปเดียวอย่างเดียวนะครับ อันอื่นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยาก โอเคครับผม คลิปมันจะนานเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็กดบันทึกโฆษณาตึง เรียบร้อย นะครับ ยู อาร์ แอล ที่พาไปทางจะต้องมี ยู อาร์ แอล landing page หมายความว่าไง ยู อาร์ แอล ที่พาไปของ ยู อาร์ แอล ปลายทางจะต้องเหมือนกับ ยู อาร์ แอล landing page แล้วมันไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย เนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อ มันก็จะไปเชื่อมต่อใช่ปะ อ่ะ ลองใส่ ไลน์ของเขาเลยดีกว่านะครับ เป็น ไลน์ แอดของเราเนี่ยเองนะครับ ดูที่จะผ่านไหม ยู อาร์ แอล ที่พาไปของ ยู อาร์ แอล ปลายทางจะต้องเหมือนกับ ยู อาร์ แอล landing page เอ๊ะ มันผิดตรงไหนอ่ะ นี่ไม่ใช่ อ่ะ ลองใส่ตัวนี้ดูนะครับ ผ่านหรือเปล่า ตรงนี้เอาเป็น เลือกซื้อดีกว่า ไม่เอาเพิ่มเพื่อน เลือกซื้อ เห็นปุ๊บแล้วอยากซื้อเลย ผ่านนะครับ เข้าใจละนะครับผมก็คือตอนแรกเราใส่ ไลน์ตัวเนี้ยไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ มันจะต้องเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนมันก็จะไม่ให้ผ่านนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ลองเปลี่ยนดูเป็นไลน์เป็นลิงก์ตอนแรกผมใส่เป็นลิงก์เพจใช่ป่ะ แล้วตอนพอหลังจากนั้นผมก็ใส่ มาเปลี่ยนเป็นลิงก์ inbox มันเลยไม่ได้นะครับ ในระดับของโฆษณา มันก็เลยไม่ให้ผ่านนะครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามาถึงหน้านี้แล้วแสดงว่าคุณทำถูกต้องแล้วนะครับผม ทีนี้ต้องรอนะครับ รอให้เขาอนุมัติ เพราะตอนนี้มันยังไม่แสดงผลนะครับ ต้องรอให้เขาอนุมัติก่อนนะครับ ถ้าแสดงผลแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่อนุมัติอย่างเดียว ถ้าอนุมัติแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีกราฟขึ้นนะครับ ให้เราดูติดตามนะครับ มันจะขึ้นว่าพร้อมใช้งานนะครับ นี่คือแท็บแคมเปญนะครับ อันนี้คือกลุ่มโฆษณานะครับผม อ่า แล้วนี่คือกำลังเรียนรู้อยู่ก็คือระดับกลุ่มโฆษณา คือแคมเปญนี้กำลังเรียนรู้อยู่ ถ้ามันหมดช่วงการเรียนรู้มันจะเป็นพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาชุดโฆษณานะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะมีถ้าอันไหนที่มันปฏิเสธมันก็คือไม่ผ่าน หมายความว่ายังไงนะครับ มันกฎเดียวกับ Facebook เลยก็คือห้ามมี before after ห้ามขายของผิดกฎหมาย ห้ามขายของมีลิขสิทธิ์ ห้ามเป็นขายของเอ่อพวก อะไรผิด นโยผิด กฎหมาย พวกยาเสพติดนะผมพวกบุหรี่อะไรพวกนี้แล้วก็พวกศาสนาความเชื่ออะไรก็ต้องไปอ่านดูนิดนึงนะผมจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นกฎของเขานะครับก็จะไม่ผ่านนะครับผมอันนี้นะครับโอเค หวังว่า น่าจะทำกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเห็นไหมครับถ้าเราทำสอง อันเนี้ยสองสินค้านะครับผมก็จะเป็นแยกคนละบัญชีกันเลยนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพจครูธรรมแล้วก็ ช่อง YouTube ของครูธรรมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ